สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะ มีคนถามเข้ามาค่ะว่าอันอันนี้เรียกว่ารวบรวมคำถามว่ากี่หน้าเลยนะ นิยายควรยาวกี่หน้า แต่ละฉากควรยาวกี่หน้า แต่ละบทควรยาวกี่หน้า เอาคำถามแรกก่อนค่ะ นิยายควรยาวกี่หน้า ครูตอบว่านิยายควรยาวเท่าที่มันจะนำเสนอพล็อตทั้งหมดได้ค่ะ พล็อตทั้งหมดที่มันจะต้องนำเสนอนะคะ อันแรกก็คืออะไรคะ การพิชิตอุปสรรค คือตัวละครมีเป้าหมายคุณใส่อุปสรรคเข้าไป แล้วมันพิชิตอุปสรรคแต่ละอันจนถึงอันสุดท้ายอ่ะ แล้วก็เข้าสู่ไคลแม็กซ์แล้วก็จบ ถ้ามันนำเสนอ อุปสรรคทั้งหมดได้ โอเคดี แล้วก็มันแสดงถึงการพัฒนาของตัวละครได้ การพัฒนาของตัวละครอ่ะ ก็คือการที่ตัวละครได้รู้อะไรใหม่ หรือว่าได้เข้าใจสัจธรรมหรือศาสตร์บางอย่างใหม่อ่ะ ตอนแรกเข้าใจผิด ตอนนี้เข้าใจถูก อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ธีมหรือสารที่ต้องการจะสื่อ โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้านำเสนอสามอย่างนี้ได้ก็คือจบ อันแรกคืออุปสรรคและการพิชิตอุปสรรค อันที่สองก็คือเอ่อการพัฒนาของตัวละครและอันที่สามก็คือธีมค่ะ แค่นั้นค่ะ ถ้าเรานำเสนอพล็อตทั้งหมดได้คือจบ แล้วถ้าเขียนพล็อตไม่เป็นทำยังไงดูซีรีส์การสร้างพล็อตของครูนะคะ ทีนี้ ถามว่าสรุปแล้วยาวยาวแค่ไหนดี ยาวแค่ไหนไม่สำคัญค่ะ คือมันจะมีคนกังวลหนีว่า ถ้ายาวมากเกินไปแล้วคนน่ะ เขาจะตามอ่านไหม อ่ะคุณเคยเห็นปะล่ะนิยายสิบเจ็ดเล่มจบ แล้วคนตามอ่านตั้งแต่เล่มหนึ่งยันเล่มสุดจบผู้ชนะสิบทิศเนี้ยสิบเล่มจบอ่ะ คุณรู้เปล่าว่าป้าครูอ่านคืนเดียวอ่ะ มันติดมันอะไรอะไรอะคะทำให้คนติดทำให้คนยอมตามเราแบบเป็นสิบสิบเล่มแบบนั้นอะ ง่ายๆเลยอันแรกพล็อตพล็อตดีทุกอย่างดี อันที่สองคือการยกระดับการเดิมพัน คือเหมือนกับว่าพอเดิมพันสูงมีใส่ความตึงเครียด แล้วก็การกระทำที่เป็นการพิชิตอุปสรรคเนี้ย นึกออกปะมันมันต้องยกระดับหมดเลยนะ ยกระดับเดิมพัน ยกระดับความตึงเครียดเครียด ยกเอ่อระดับอุปสรรค ยกระดับการกระทำเพื่อพิชิตอุปสรรค สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดคนอ่านค่ะ เพราะว่าคนอ่านรู้สึกว่าเดิมพันสูงขึ้น เดิมพันสูงขึ้นแล้วแล้วเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่า เอ่อคนอ่านจะรู้สึกผูกพันกับตัวละคร แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียบางอย่างไปอ่ะ คนอ่านก็จะตามดูให้ตกลง ตกลงมันจะตายหรือเปล่า ตกลงจะได้กันหรือเปล่า ตกลงจะเสียนางเอกไปให้ผู้ชายคนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย อ่ะ คนอ่านก็จะตามอ่าน ในเรื่องของเดิมพันนะ ครูพูดเอาไว้นะคะ ในเอ่อที่ครูเรียกว่า คลิปอะคลิปที่ชื่อว่า ไคลแม็กซ์ไม่สูงทำยังไงอะ คลิปนั้นอะครูพูดไว้อย่างละเอียดเลยเอ่อไคลแม็กซ์ไม่สูงทำยังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างล่ะคะครูเนี่ยที่ทำให้คนอ่านตามพล็อตค่ะเดี๋ยวการยกระดับต่างๆที่ครูพูดมาเมื่อกี้ แล้วก็อันสุดท้ายคือชีพจรพอสค่ะ ชีพจรของเรื่อง ชีพจรเป็นแรงขับดันผลักให้เรื่องเคลื่อนไปอะค่ะ แล้วคนอ่านจะผูกจิตกับนิยายของเราค่ะ ถ้าเราเขียนชีพจร ถ้าเราใส่ชีพจรในแต่ละช่วงของเรื่องได้ดีค่ะ ครูเอ่อทำคลิปไว้ให้นะคะชื่อว่านิยายของคุณไม่มีชีวิตเพราะขาดขาดสิ่งนี้ขาดสิ่งไหนขาดชีพจรค่ะนะไปเก็บดูคลิปนั้น ทีนี้ถัดคำถามถัดมาค่ะหนึ่งฉากควรยาวกี่หน้าครูตอบเหมือนเดิมเลยติดไง ยาวเท่าที่มันต้องยาว ยาวเท่าที่มันต้องยาวคือพอมันครบองค์ประกอบฉากอ่ะมันก็จบได้ทีนี้ถามว่าแล้วองค์ประกอบฉากมันมีอะไรบ้างอ่ะคุณดูในเล่มนี้เลยหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้เออหนังสือเล่มนี้ตอนนี้ตัวเล่มไม่มีแล้วนะมีมีแต่เวอร์ชันอีบุ๊ก คือในหนังสือเล่มนี้มันจะมีบทหนึ่งที่ครูพูดถึงฉากและองค์ประกอบของฉากครูพูดถึง crisis ฉากไคลแม็กซ์ฉากครูพูดถึงว่าพอเรื่องมันดำเนินมาถึงจุดพลิกผันหรือว่า turning point ปั๊บแล้วมัน turn อ่ะมัน turn เป็นการเอ่อวางความสงสัยบางอย่างหรือว่ารู้อะไรใหม่ เหล่านี้มันก็จบฉาก ฉากทุกฉากมีวัตถุประสงค์ของฉากมี crisis ฉากมีไคลแม็กซ์ฉากคุณไปดูในเล่มนี้เล่มนี้สอนเรื่องการเขียนฉากละเอียดเมื่อไหร่ที่จะจบฉากก็เมื่อมันครบองค์ประกอบของฉากค่ะพอจบฉากปั๊บ ตัวเนี้ยครูบอกเลยว่า ความยาวฉากอ่ะคือหลายคนอาจจะบอกเอ้ยความยาวมันไม่สำคัญเหรอคะครูครูตอบอย่างเดียวเลยว่ามันยาวเท่าที่มันต้องยาวครูบอกว่าถ้าความยาวจะสำคัญต่อเมื่อเราส่งสำนักพิมพ์หรือเราลงนิตยสารแต่ถ้าเราทำของเราเองถ้าเราลงอีบุ๊กเงี้ยมันไม่มีใครมากำหนดเราเพราะฉะนั้นมันสิ้นสุดตรงไหนก็ตรงนั้นนั่นแหละค่ะสำหรับในคำถามว่าหนึ่งบทควรยาวกี่หน้าคุณเดาสิคะว่าครูจะตอบว่าอะไร ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เขียนนิตยสารแล้วคุณต้องไปกังวลเรื่องจำนวนหน้านะ คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าหนึ่งบทจะยาวกี่หน้ามันยาวเท่าที่มันควรจะยาวค่ะโดยที่คุณฟังดีๆนะคุณไม่ได้ตอบมั่วแล้วไม่มีหลักการนะ คือเอ่อมีคนถามคุณอย่างนี้ว่า หนึ่งบทของเขามันยาวเกินไปเขาควรจะหั่นครึ่งไหม ครูบอกว่าคือหนึ่งบทเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนบทเราเปลี่ยนจากอะไรก่อนแล้วบางคนเออบางครั้งเราเปลี่ยนจากระยะเวลาใช่ปะเมื่อเวลาเมื่อระยะเวลามันเปลี่ยนผ่านแล้วมันไม่มีการต่อกันอะเราก็เปลี่ยนบท หรือไม่เนี่ยเอ่อขึ้นวันใหม่หรือขึ้นเหตุการณ์ใหม่ก็เปลี่ยนบทถ้ามันเหตุการณ์เดิมมันจะไปเปลี่ยนบทได้ไงอะมันเปลี่ยนบทไม่ได้หรอกนอกจากคุณจะใช้วิธี cliffhanger เพื่อเปลี่ยนบทนะคะครูพูดไปแล้วเรื่อง cliffhanger ใช่ไหมที่ครูใส่เสื้อสีดำลายๆอ่ะอ่ะไปดูคลิปนั้นนะคะแล้วก็และยิ่งบทที่มันมีมันมีธีมอ่ะมันมีสารแต่ละบทที่จะสื่ออ่ะอันนี้ยิ่งแหกกลางไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่จบสารที่เราจะส่งออกไป อย่างเช่นเรื่องนางบำเรอหลวงของครูมันจะมีตอนหนึ่งชื่อนี่ละหรือที่คือรักอ่ะ คือไอ้ผู้ชายไอ้ท่านชายเนี่ยนะปีนกำแพงหนีไม่ใช่ปีนกำแพงหนีท่านชายเนี่ยนะไปเที่ยวหอคณิกาแล้วขากลับเนี่ยปีนปีนกำแพงกลับบ้านใช่ปะ แล้วโดนแม่ด่าแม่ตีเนี่ย ตอนที่ไปเจอหญิงคณิกาก็เจ็บมาแล้วโดนผู้หญิงทำเจ็บมาแล้วแล้วกลับมาบ้านก็โดนแม่ตี แล้วพอโดนแม่ตีก็เลยหนีออกไปอีกแล้วก็ความที่เจ็บแผลคือจบฉากตรงที่ว่าเอามือแบบลูบลูบรอยที่แม่ตีอ่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยนี่ละหรือที่คือรัก ถ้ารักแล้วต้องเจ็บอย่างนี้อ่ะ แล้วเราควรจะรักหรือไม่หนอเนี่ย คนจะเห็นได้ว่ามันก็กำกวมไงกำกวมตรงที่พอดีไปเจ็บกับผู้หญิงมาแล้วกลับบ้านแล้วมาโดนแม่ตีแล้วแล้วยังไงแล้วคือถ้าเกิดว่าครูไปจบฉากที่โดนผู้หญิงอะไรนะหักอกแล้วก็จบเงี้ย มันจะไม่เกิดธีมที่จะสื่อแต่ว่าพอโดน ธีมธีมบทอะคือสารที่จะสื่ออะ แต่ว่าพอมันพออะไรนะผู้หญิงหักอก มาโดนแม่ตีแล้วก็มาพูดเปรียบเปยความรักกับความเจ็บปวดเงี้ยประมาณเนี้ย มันก็จะเกิดความสงสัยให้คนอ่านนะว่าเออถ้ารักมันมีรักหลายแบบเลยนะรักผู้หญิงก็เจ็บอะ แม่รักเราก็เจ็บเพราะเราโดนตีอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นสารที่เราจะสื่อให้คนอ่านถ้าเกิดว่าบทที่มันมีสารที่จะสื่อแบบเนี้ย อะสารที่ครูพูดอันนี้มันมันอาจจะยังไม่ชัดมันเป็นสารโดยในมันเป็นสารที่ต้องให้คนตีความเอาเองอ่ะดังนั้นครูขอไม่ไม่ เอ่อไม่พูดว่าสารนั้นคืออะไรคุณไปตีความเอาเองแล้วกันแต่เรื่องมันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมันมีสารที่เราจะสื่ออย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถจะจบแบบแหกกลางบทได้เราต้องยังไงมันต้องสิ้นถ้อยทุกกระบวนความมันถึงจะจบบทนะคะ สำหรับทริคการแบ่งบท tips วิธีแบ่งบทนะครูอ่ะทำไว้ให้แล้วในคลิป อะไรอะเทคนิคการแบ่งบทอะทริคการแบ่งบท นะคะไปดูในคลิปนั้นนะใดๆก็ตามค่ะสรุปเลยค่ะสรุปแบบแบบ artist อะติดๆหน่อย <laughs> ก็คือว่ายาวแค่ไหนยาวเท่าที่มันควรจะยาวค่ะยาวเท่าที่มันจะสื่อทุกอย่างออกมาได้ค่ะแล้วก็เอ่อแต่มันไม่ได้มั่วมันไม่ได้มั่วนึกออกป่ะเพราะเอ่อนิยายก็คือพล็อตต้องจบมันถึงจะจบ เอ่อถ้าเป็นฉากก็คือเอ่อฉากองค์ครบองค์ประกอบฉากอะ ผ่าน crisis ฉากไคลแม็กซ์ฉากผ่าน turning point เกิดผลลัพธ์ใหม่จบฉากนะส่วนบทบทก็คือมีการล่วงผ่านเวลาหรือว่ามีการล่วงผ่านเหตุการณ์หรือว่ามีการนำเสนอสารที่ต้องการจะสื่อจนครบ แค่นั้นน่ะจบบทได้โอเคไหมทีนี้ก็มีคนถามครูค่ะว่านิยาย ห้าพัน คำน้อยไปหรือเปล่าครูบอกเลยว่า ห้าพัน คำไม่ใช่นิยาย ห้าพัน คำคือเรื่องสั้นทีนี้ถ้ามาถามครูว่า เออ ถ้ามาถามครูนะจริงๆครูเคยทำทำคลิปให้ละคลิปที่บอกว่าเรื่องสั้นกับนิยายต่างกันยังไงเรื่องสั้นมันมีพล็อตหลักพล็อตเดียวจบแต่ว่านิยายมันมีพล็อตหลักพล็อตรองดังนั้นเนี่ยเอ่อครูว่า ห้าพัน คำมันไม่สามารถมีพล็อตหลักพล็อตรองได้อะ ห้าพัน คำอะมันมีพล็อตหลักอย่างเดียวแล้วก็มันนำเสนอแต่เฉพาะเอ่อธีมหลักธีมเดียว ซึ่งมันอาจจะไปเยอะที่อะไรอาจจะไปเยอะที่อุปสรรคหรืออะไรใดๆไม่ทราบแต่ว่าเอ่อครูมองว่าถ้านิยายนะเอาแบบนิยายแบบสั้นที่สุดเลยนะมันก็น่าจะสัก หกพัน หกพัน เจ็ดพัน คำเนี่ยพอไหวถ้า ห้าพัน คำครูว่ามันสั้นไปมันไม่มันไม่สามารถมีพล็อตหลักพล็อตรองธีมหลักธีมรองไคลแม็กหลักไคลแม็กรองได้อะนึกออกปะ ใดๆก็ตามนะ สำหรับครูนะอย่างที่ครูบอกอะคืออ่านนิยายนิยายแบบแบบกระชับอะแล้วกำลังดีอะครูว่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหน้า ครูว่าประมาณนั้นนะคะแต่ว่ามันไม่ตายตัวไงมันไม่มีอะไรตายตัวเลยเพราะว่านิยายมันเป็นงานศิลปะ ถึงมันจะเป็นศิลปะที่มีรูปแบบอะ แต่มันไม่ได้ตายตัวในเรื่องของจำนวนหน้าเพราะฉะนั้นนะคะจำนวนหน้าจำนวนคำไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกังวลคุณจะกังวลต่อเมื่อนายจ้างคุณกำหนดมา จ้างเขียนเอ่ออะไรล่ะจ้างเขียน สี่พัน คำเนี่ยอันเนี้ยคุณต้องสุดชีวิตอะสุดชีวิตที่ทำให้มันได้ สี่พัน คำเท่านั้นน่ะ จ้างเขียน เจ็ดพัน คำคุณต้องสุดชีวิตแล้วที่จะทำให้มันได้แค่ เจ็ดพัน คำเท่านั้นน่ะนึกออกปะหรือว่าจ้างเขียนสิบเอ็ดตอนตอนละห้าหน้าคุณต้องทำสุดชีวิตให้มันได้ตามนั้นน่ะถ้าคุณมีนายจ้างอ่ะคุณต้องตามเขาแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอิสระคุณเขียนอีบุ๊กคุณเขียน ติดเหรียญขายอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องขึ้นกับใครในด้านความยาวคุณทำไปเลยค่ะทำอย่างที่มันต้องทำอ่ะจบอย่างที่มันต้องจบอ่ะโอเคไหมวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปคิดสิ่งใดนะขอให้สมประสงค์นะคะราวกับเสกเสกสร้างเนรมิตนะคะประหนึ่งมีปาฏิหาริย์บังเกิดปรากฏแก่คุณในพริบตาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย